ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ญัตติของนายเอกวินโชคประสบรวยนะครับ เรื่องขอให้สภากรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพ เชิญท่านเอกวินครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมเอกวินโชคประสบรวย สมาชิกสภากรุงเทพเขตราชเทวีพรรคก้าวไกลครับ ขอห้องโสดขอสไลด์หน่อยครับ ครับ วันนี้ผมมาเสนอญัตติ เรื่องขอให้สภากรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหา และแนวทางบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ สไลด์ถัดไปเลยครับ เรื่อง ญัตติอันนี้ก็จริงๆผมก็เคยเสนอ เมื่อปีที่แล้วแล้วแต่เสนอแค่เป็นญัตตินะครับ ก็ได้รับการแก้ไขไปบางส่วนนะครับ ขอเอ่อขอเปิดสไลด์หน่อยครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ก็ศูนย์พัฒนาเด็ก ก่อนวัยเรียนนะครับ ของกรุงเทพมหานครต้องบอกตามตรงตามตรงนะครับ ว่าก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กที่ ที่ยังยังไม่ได้มีใครลงไปแก้ปัญหาจริงๆ เพราะว่า จะมีปัญหาหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณหรือเรื่องการดูแล สิทธิต่างๆของครูพี่เลี้ยงนะครับ ปัญหามากมากมายครับ แล้วก็ยังไม่ได้โดนแก้ไขจากต้นทาง อย่างแท้จริงนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ปัญหาหลักๆที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับ ก็คือการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน การจัดซื้ออุปกรณ์ และสื่อการเรียนการสอน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสาธารณูปโภค และสุดท้ายคือสวัสดิการ และเงินเดือนของครูพี่เลี้ยงนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องการปรับปรุง เกี่ยวกับตัวอาคารนะครับ ของศูนย์เด็กทั่วทั้งกทม ผมยกตัวอย่างก็คือ กรุงเทพมหานคร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานคร ซึ่ง ก็จะมีหลายศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่เอกชน พื้นที่การรถไฟ พื้นที่ธนารักษ์ หรือพื้นที่ต่างๆ ทำให้งบประมาณในการดูแลตรงนี้ถ้า ทางสำนักงานเขตเอง ไม่ไม่ได้เห็นความสำคัญหรือลงไปติดต่อกับเจ้าของที่ดินเอง ศูนย์พัฒนาเด็กนั้น ก็จะต้องอยู่ตามมีตามเกิด ไม่ได้มีงบประมาณในการพัฒนา เพราะว่าไม่ได้มีใบอนุญาตจากเจ้าของที่ดิน เพราะว่าคุณครูที่เขาดูแลศูนย์ เขาก็ไม่ได้มี อำนาจที่จะไปต่อรองกับเจ้าของที่ดิน ก็จะพัฒนาได้แค่ศูนย์พัฒนาเด็กที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองนะครับ ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือตัวอาคารต่างๆก็ไม่ได้รับ การปรับปรุงมาเป็นเวลานาน ก็อาจจะต้องหาภาคเอกชนที่ต้องเข้ามาดูแลอยู่เรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปีนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ เรื่องที่สองคือการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน กรุงเทพมหานครได้มีงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ ไม่ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหรือหนังสือต่างๆนะครับ สมุดฝึกอ่านเขียนของเสริมพัฒนาการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่ได้เพียงพอ ต่อเด็กๆที่อยู่ในศูนย์ เพราะว่าแม้กระทั่งการบ้านที่น้องๆได้ทำก็จะเป็นครูพี่เลี้ยงเนี่ยครับ ที่มานั่งเขียนกันเองในช่วงเวลา กลางวัน ที่เด็กๆหลับ มานั่งเขียนด้วยดินสอ สมุดทีละเล่มต่อหนึ่งคนก็เขียนไป แล้วก็ให้การบ้านในทุกๆวัน ซึ่งผมมองว่า สมัยนี้มันมันไม่สมควรจะเป็นแบบนั้น ทำไมคุณครูต้องมา กล่อมเสร็จเด็กกล่อมเด็กนอนแล้ว ต้องมานั่ง เขียนการบ้านให้น้องๆแต่ละคน ทีละคน ผมว่าเรา กรุงเทพมหานครเองมีงบประมาณในการดูแลศูนย์เด็ก ถ้าเราลงไปสนใจเขาอย่างจริงจัง เราจะไม่เห็นภาพที่เด็กๆต้องต้องที่คุณครูแล้วก็เด็กๆต้องมาอยู่แบบนี้ สไลด์ถัดไปเลยครับ ค่าใช้จ่ายในการ สาธารณูปโภคทั้งหมด ตรงนี้คือ เป็น ค่าน้ำค่าไฟ ผมยกตัวอย่างค่าน้ำค่าไฟนะครับ อันนี้ผมก็เก็บมาจากทุกๆศูนย์ ของผมมีแค่สี่ศูนย์นะครับ เขตราชเทวี ซึ่งณวันนี้ผมก็ไม่อยากให้ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ ไปโดนการบริหารจัดการภายในที่เขาต้องมา ปันหรือเจีย จากค่าอาหารเด็ก ผมลงไป ตอนที่น้องๆทานข้าวก็ ก็เห็น ข้าวผลไม้ที่น้องๆทานแอปเปิ้ล บางชิ้นนี่บางมาก บางจนเกินไป เพราะว่าเขาต้องบริหารจัดการภายในมาดูแลค่าน้ำค่าไฟ ผมไปเห็นอย่างนั้นผมก็ยอมรับไม่ได้ก็เลย จะหาวิธีพยายามจะหาภาคเอกชน หาพี่ๆน้องๆที่ที่เป็นภาคเอกชน มาดูแลเรื่องค่าน้ำค่าไฟณวันนี้ผมก็ดูแลมาเป็นปีแล้ว ปีหนึ่งก็ประมาณเดือนละสองหมื่นบาท ซึ่งมันเป็นทางการแก้ปัญหา ระยะสั้น ปีหนึ่งสองสามแสน แต่กรุงเทพมหานครทำไมเราถึงไม่มีงบประมาณในการดูแลตรงนี้ ผมเข้าใจระเบียบทำให้วันนี้เลยต้องตั้งวิสามัญเพราะว่าปัญหานี้ไม่ได้โทษฝ่ายบริหารนะครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่มันเป็นมานาน ผมก็ได้คุยกับรองผู้ว่าสานนท์ที่กำกับดูแลเรื่องนี้ ท่านก็มีเจตนาเดียวกันกับเรา แม้กระทั่งผอ.สำนักพัฒน์เองก็มีเจตนาเดียวกันที่จะแก้ไขปัญหานี้ไปพร้อมๆกัน ขอสไลด์ถัดไปครับ เรื่องสวัสดิการและเงินเดือนครู สวัสดิการและเงินเดือนครูนะครับ ถ้าท่านดูปริญญา ปริญญาตรีรับ หมื่นห้าพัน ปวส หมื่นหนึ่ง ปวช แปดพันหกร้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ บางศูนย์เด็กในกรุงเทพเงินเดือนออกออกช้า ออกช้านี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักพัฒน์หรืออะไร เกี่ยวกับข้าราชการเขตนั้นๆ สำนักงานเขตนั้นๆเองที่ฝ่ายพัฒน์จ่ายเงินเดือนครูช้า ทำให้ก็ต้องเร่งติดตามสำนักงานเขต เพราะว่าคุณครูเวลาเขาจ่ายช้าบางคนเขาอยู่ห้องเช่า เขาก็โดนปรับวันละร้อยวันละร้อย ซึ่งบางทีเขาได้ แปดพันหกร้อย จ่ายช้าไปสิบวัน เขาก็อาจจะเหลือ เจ็ดพันหกร้อย ซึ่งเงินพันหนึ่งแต่ละคนมันมันไม่ได้เท่ากัน แล้วก็ไม่มีวันปิดเทอม เพราะว่าศูนย์เด็กต้องทำงานตลอด ไม่มีช่วงปิดเทอม แต่ห้ามหยุด ไม่มีวันหยุด ถ้าหยุดโดนปรับเงิน เป็นค่าจ้างรายวัน ที่สำคัญคือกรอบเงินเดือนไม่มีเพิ่มตลอดอายุงาน ไม่มีสวัสดิการอะไรเลย ซึ่งผมมองว่าส่วนนี้มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่ถ้าคุณครูไม่ได้มีจิตอาสาจริงๆ เขาคงจะไม่ได้เข้ามาเป็นครูพี่เลี้ยงในศูนย์เด็กนะครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอสไลด์ถัดไปครับ รูป รูปที่ผมส่งไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มไลน์ ที่ผม ให้ดูนะครับว่าศูนย์ การ ศูนย์เด็กแต่ละศูนย์เขาก็จะส่ง มา ให้ทางทีมงานว่าอันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟเท่านี้ ผมก็จะบอกศูนย์เด็กว่า คุณเปิดแอร์เต็มที่เลยให้เด็กๆเดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟ เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะดูแล เราจะหาภาคเอกชนมาดูแลเพราะว่าบางศูนย์เขามีแอร์แต่ไม่เปิดกลัวจะไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จนบางศูนย์แอร์พัง เนี่ยครับดูแต่ละรูปครับ แต่ละศูนย์ก็จะส่งค่าน้ำค่าไฟมาเราก็จะชำระไปซึ่งผมมองว่า ทำไม ศูนย์เด็กที่ดูแลที่อยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานคร ยังมีความเหลื่อมล้ำตรงนี้อยู่ เรา เลยต้องตั้งคณะกรรมการวิสามัญชุดนี้เพื่อมาแก้ไข เพื่อคุณครูพี่เลี้ยงและเพื่อเด็กๆได้กินอาหาร ที่ดีได้มี ศูนย์เด็กที่มีมาตรฐานในการดูแล พ่อแม่ที่ฝากน้องๆไว้ในศูนย์เด็ก ได้มีความสบายใจที่มาฝากน้องๆแล้วศูนย์เด็กก็จะไม่ต้อง มีภาพลักษณ์ ที่เป็นศูนย์ที่มันอยู่ในชุมชนหรือมันไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ต้องเกิด วิสามัญชุดนี้ขึ้นมา เนื่องด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผูกกับ เงินของชุมชนผูกกับ ข้อบัญญัติระเบียบในการใช้เงินกับชุมชน จะใช้อะไรก็ต้องผูกกับชุมชน ซึ่งในตามหลักความเป็นจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินชุมชน ไอ้เงินคณะกรรมการชุมชน ห้าพัน เจ็ดพันห้า หมื่นหนึ่งเขาไม่ได้มาใช้จ่ายในศูนย์เด็ก ทำให้เราต้อง มาตั้งวิสามัญนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาครับ ก็ขอขอให้ทางฝ่ายบริหารนะครับ เข้าเข้าใจในคณะกรรมการวิสามัญนี้แล้วนำไปปรับใช้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับจะมีสมาชิกท่านใดสอบถามหรืออภิปรายเพิ่มเติมไหมครับเชิญท่านพุทธิพัฒน์ธัญญาธรรมนนท์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ฝ่ายบริหารสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ต้องขอขอบคุณญัตติของท่านเอกวินโชคประสบรวยครับผมสกพุทธิพัฒน์ธัญญาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวาครับ ต้องบอกเลยว่ายานนาวามีแปดศูนย์เด็กเล็กซึ่งเป็นเขตที่มีศูนย์เด็กเล็กเยอะเป็นระดับต้นๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากกับเทียบกับเขตอื่น แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความจริงเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งศูนย์เด็กเล็กส่วนใหญ่ในเขตยานนาวาจะอยู่ ในพื้นที่ของกรมธนารักษ์บ้างการรถไฟบ้าง และไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ นะครับเต็มที่ก็ได้ซื้อแค่ครุภัณฑ์บางอย่าง ขนาดครูพี่เลี้ยงเนี่ย บางศูนย์เด็กเล็กเนี่ยต้องขอแรงคณะกรรมการชุมชน ที่เป็นจิตอาสามาช่วย พูดถึงเรื่องคณะกรรมการชุมชนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทางเดี๋ยวเดี๋ยวทางสมัยหน้า ก็จะขอทางสภายื่นญัตติเข้ามาเรื่องการขอให้พิจารณาเรื่องค่าแรงของประธานชุมชนและกรรมการชุมชน เรากลับมาเรื่องของศูนย์เด็กเล็กครับ คือในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นศูนย์เด็กเล็กเย็นอากาศสองของเขตยานนาวาเนี่ย มีทั้งหมดสองชั้นมีเด็กประมาณ ห้าหกสิบ คน นะครับคุณครูพี่เลี้ยงเนี่ยก็ต้องทำสื่อการสอนเอง ต้องทำความสะอาดเองไม่ไม่แค่นั้นนะครับห้องน้ำบางทีเนี่ยส้วมตัน นะครับก็ไม่รู้จะเอางบประมาณตรงไหนมาซ่อมแซมเพราะว่ามันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในชุมชนมีเกือบเก้าไร่ นะครับแต่ก็ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะครับ เชื้อเพลิงพัฒนาใหญ่กว่านี้อีกมีเกือบ สี่พัน คน นะครับในยานนาวาเนี่ยชุมชนอาจจะไม่เยอะแต่แต่ละชุมชนชุมชนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเด็กๆแต่ละคนเนี่ยก็ต้องถูกฝากภาระไว้ให้คุณครูพี่เลี้ยงคุณครูพี่เลี้ยงก็ต้องทำสื่อการสอนอย่างที่ท่านเอกวินบอกครับ ป่วยไม่ได้ลาไม่ได้ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย นะครับเพราะหาคนแทนก็ไม่ได้การ จ่ายเงินของ สำนักงานเขตก็ไม่ตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละเขตซึ่งผมคิดว่ามันมีปัญหาจะมีแค่บางเขตครับที่จ่ายตรงวันที่หนึ่งไม่เกินวันที่ห้าเนี่ยซึ่งเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเรียก เจ้าหน้าที่ที่ดูแลมาที่สภาแห่งนี้นะครับในการมาเยี่ยมสภาก็ยกมือกันจ้าละวันเลย ว่าบางเขตได้ยี่สิบกว่าบ้างบางเขตได้ยี่สิบบ้างสิบห้าบ้าง เป็นเรื่องที่ น่าเสียใจทั้งที่เป็นจิตอาสามาดูแลคือถ้ามันติดคำว่าอาสาเนี่ย ก็เปลี่ยนชื่อเถอะครับ เปลี่ยนเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กของกทมก็ได้ที่ไม่ต้องใช้คำว่าอาสาเพราะว่าถ้าพอมีอาสาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะคิดกันก็คือฟรี นะครับมันก็เป็นการทำร้ายจิตใจซึ่งสวัสดิการก็ไม่ได้รับ ไม่บางเขตนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทิ้งศูนย์เด็กเล็กเพื่อไปรับเงินที่เขต ไปเซ็นรับเงิน นะครับไม่ได้มีเงินโอนเข้าบัญชีเหมือนบางเขตนะครับ คือการบริหารจัดการไม่มีมาตรฐานคือเรื่องนี้อยากจะฝากให้ทางฝ่ายบริหารแล้วก็ให้ท่านสมาชิกนะครับทุกท่าน ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราพัฒนาเด็กเล็กให้มีคุณภาพเด็กที่โตมาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม มีอนาคตที่ดีนะครับ แล้วยิ่งได้ชื่อว่าเป็นศูนย์เด็กเล็กที่ดูแลด้วยกรุงเทพมหานคร มหานคร นครหลวงแห่งกรุงเทพ นะครับ ก็ไม่อยากให้ เด็กโตมา แล้วอ้างได้ว่า อ๋อ ก็เพราะเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กกทมไงก็เลยโตมาได้แบบนี้ นะครับ ก็จะฝากเรื่องนี้ไว้ก็ขอบคุณที่ท่านเอกวีนได้เสนอยตินี้มา แล้วก็อยากให้แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง นะครับ เพื่อที่จะให้ชุมชน และศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ในชุมชนได้เข้มแข็งขึ้น ได้ลืมตาอ้าปากขึ้น และได้เพิ่มศักยภาพ และก็ รับสวัสดิการที่ดีๆให้กับเด็กๆน้องๆทุกคนนะครับ ให้มีอนาคตที่ดีต่อไป ขอบคุณครับ
ครับ มีสมาชิกท่านใด สอบถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญท่านสันสิทธิ์ครับ
ท่านประธานสภาท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมขอเสนอขอเสริมญัตติของท่านเอกวินโชคประสบรวยเรื่องขอให้สภากรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะครับ ผมเองก็ สนับสนุนนะครับแล้วก็ อยากให้ ทาง ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร นะครับมองเรื่องของการ ส่งเสริมและพัฒนาศูนย์เนี่ย นอกเหนือจากพื้นที่ที่เดิมมีอยู่นะครับผมขอยกตัวอย่างว่าในพื้นที่ผมเองเนี่ยก็ใช้พื้นที่ของมัสยิด ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของพูดง่ายๆก็เป็นพื้นที่นิติบุคคลที่ทางกรุงเทพมหานครเองก็จะผลักดันงบประมาณค่อนข้างจะลำบากและยาก ผมเองก็อยากจะเปิดนะครับเสนอว่าทางอยากให้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้โรงเรียนในกรุงเทพมหานครสังกัดกรุงเทพมหานครบางส่วนเป็นพื้นที่ของศูนย์เด็กเล็กโดยเฉพาะในพื้นที่ผมครับเพราะฉะนั้นผมเองก็หวังว่าตรงนี้เนี่ยญัตติหรือคณะวิสามัญเนี่ยจะ ดันไปสู่การพัฒนาศูนย์เด็กเล็กในโดยเฉพาะในพื้นที่ที่จำกัดและก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ หาหาหาศูนย์ยากเพราะนั้นก็อยากเสนอตรงนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ไม่มีสมาชิกท่านใดที่จะอภิปรายหรือสอบถามเพิ่มเติมมาใช่ไหมครับ ท่านผู้ว่าเชิญท่านผู้ว่าครับผม
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับก็ต้องขอบพระคุณสำหรับญัตตินี้แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญครับไม่มีอะไรที่สำคัญสำหรับเมืองมากไปกว่าเยาวชนและก็เด็กแล้วนะครับแล้วก็จริงแล้วจะเห็นได้ว่าเราก็พยายามผลักดันในหลายๆเรื่องก็เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางบริหารจัดการศูนย์
เชิญครับ
พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะครับเพราะว่าจริงแล้วก็มีอุปสรรคหลายข้อที่ต้องร่วมมือกันระหว่างฝ่าย บริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติแต่ว่าอาจจะนิดนึงอาจจะให้ท่านรองสานนท์รับผิดชอบสำนักการศึกษาและสำนักพัฒน์อาจจะชี้แจงสั้นๆนะว่าปัจจุบันทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ทางฝ่ายบริหารเห็นด้วยมากๆเลยครับกับการตั้งคณะกรรมการวิสามัญนี้ครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรองสานนท์สั้นๆครับ
ครับเชิญท่านรองครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานท่านสมาชิก สภาทุกท่านครับก็สถานการณ์ของ เด็กเล็กในกรุงเทพมหานครผมอยากจะเล่าให้ให้ฟังเร็วๆกระชับกระชับครับเรามีเด็ก ศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนนะครับโดยที่ปัจจุบันแล้วเนี่ยมีสำนักการศึกษาสำนักพัฒนาสังคมสำนักอนามัยสำนักการแพทย์สี่สำนักดูแลเด็กเล็กของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น คนนะครับโดยที่สำนักพัฒน์เนี่ยจะดูแลเด็กอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับในสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดศูนย์แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสำนักการศึกษาแล้วก็สำนักต่างๆที่ผมพูดไปนะครับปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ก็คือว่าสำนักพัฒน์ที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กเนี่ย เราดูแลผ่านข้อบัญญัติหนึ่งที่ชื่อว่าข้อบัญญัติสนับสนุนชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็มีเงินที่ให้กับ ทางชุมชนในการ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นค่าอาสาสมัครหรือว่าค่าอาหารนะครับแต่ปัจจุบันแล้วเนี่ยมีอยู่สามเรื่องครับที่ผมคิดว่ายังทำได้ไม่ดีครับเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ กรุงเทพมหานครดูแลเด็กได้มากขึ้นนะครับเรื่องที่สองก็คือดูแลเด็กอย่างไรให้เร็วขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือดูแลเด็กอย่างไรให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ อันอันที่หนึ่งก็คือเราจะดูแลเด็กให้มากขึ้นได้อย่างไรก็คือปัจจุบันเนี่ย แปดหมื่น คนจาก สองแสนแปดหมื่น มีบ้าน ตาบ้านยายมีศูนย์เด็กเล็กที่อยู่นอก สังกัดกรุงเทพมหานครอีกมากนะครับที่เขายังไม่ได้รับเงินสนับสนุนตัวนี้ไม่สามารถแก้ได้ด้วยฝ่ายบริหารอย่างเดียว ปัจจุบันเราผลักดันงบประมาณไปจากสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดศูนย์เนี่ยเรา เราปรับปรุงไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดศูนย์นะครับที่ที่มีงบประมาณลงไปเนี่ยหรือว่ามีการทำ ซี เอส อาร์ ต่างๆแต่ถ้าเราไม่แก้จากข้อจากฝ่ายนิติบัญญัติด้วยก็คือเรื่องของกฎหมายด้วยเนี่ยเราจะไม่สามารถเอางบลงไปที่ ศูนย์เด็กของเอกชนได้นะครับก็จะมี เรื่องที่ ถ้าเราตั้งคณะวิสามัญนี้ก็จะช่วยผลักดันฝ่ายบริหารก็จะทำงานร่วมกับทางสภาเพื่อที่จะผลักดันเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ที่เกี่ยวข้องได้นะครับอันที่สองก็คือ เอ่อเมื่อกี้ผมพูดมากขึ้นไปแล้ว เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นหมายความว่าเราอาจจะต้อง เอ่อดูแลเด็กที่อายุน้อยลงไปนะครับปัจจุบันสำนักการศึกษาเนี่ยแต่ก่อนเรารับเด็กอยู่ที่สี่ขวบ ตอนนี้เราขยายให้เร็วขึ้นก็คือสามขวบนะครับกฎหมายถ้าใครมีลูกเนี่ยกฎหมายให้ลาได้แค่สามเดือนอยู่เลยนะครับถ้าเรามีลูกเล็ก พอเลยสามเดือนเนี่ยเราต้อง เอาลูกไปลงไปทำงานด้วยหรือไม่ก็ต้องฝากไว้ที่คุณปู่คุณย่าหรือว่าที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเร็วขึ้นเนี่ยสำคัญมากถ้าศูนย์เด็กเล็กจากสองขวบอาจจะต้องทอยลงไปอีกเป็นหนึ่งขวบครึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาคิดกันเรื่องนี้ด้วยถ้าฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ทางฝ่ายบริหารร่วมมือกันเนี่ยก็จะแก้ไขข้อบัญญัตินี้ด้วยสุดท้ายเรื่องคุณภาพครับถ้าเรามีข้อบัญญัติที่ไม่ได้พูดถึงการสนับสนุนชุมชนอย่างเดียวละแต่เป็นข้อบัญญัติเรื่องศูนย์เด็กไปเลยนะครับหรือดูแลเด็กเล็กไปเลยเนี่ยเราจะมีคุณครูไม่ใช่แค่อาสาสมัครเราอาจจะมีคุณครูเด็กเล็กเลยเราอาจจะมีฝ่ายนิเทศติดตามในการติดตามคุณภาพเราอาจจะมีหลักสูตรต่างๆที่จะเข้ามาด้วยนะครับก็คิดว่าการมีวิสามัญที่ท่าน สมาชิกจะเสนอครั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จะเติมเต็มสิ่งที่ฝ่ายบริหารติดขัดอยู่แล้วก็จะทำงานคู่กันครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าและท่านรองครับ ต่อไปเชิญท่านเอกวินสรุปครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก ที่อภิปรายเสริมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางฝ่ายบริหารนะครับ ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าที่ชี้แจงนะครับ ก็ อย่างที่ผมตั้งใจนะครับ คณะกรรมการวิสามัญนี้ที่ตั้งขึ้นตั้งด้วย ความอยากจะแก้ไขปัญหาให้ศูนย์เด็กทั่วกทมจริงๆ อยากจะแก้จากต้นเหตุจริงๆ อยากจะแก้ ปัญหาจากความเหลื่อมล้ำที่มีมานาน เพราะว่าเราไม่มีข้อบัญญัติของศูนย์เด็กเล็กเอง แล้วเป็นข้อบัญญัติ เดิมที่ต้องไปผูกกับชุมชนอย่างที่ท่านรองผู้ว่าแจ้งทำให้งบประมาณ ในแต่ละเรื่องที่เป็นปัญหา ไม่ได้ถูกการแก้ไขที่ต้นเหตุ เราก็เลยต้องตั้งคณะกรรมการวิสามัญนี้เพื่อให้สภา ได้ร่างข้อบัญญัติร่วมกับฝ่ายบริหารในคณะกรรมการวิสามัญนี้เพื่อแก้ปัญหาให้เด็กๆทั่วทั้งกทม ให้ได้มีสิทธิได้มีอาหารได้มี อากาศได้มี ศูนย์เด็กเล็ก ที่มีคุณภาพ ให้เด็กๆได้อยู่นะครับก็ขอขอบคุณมากครับใน ผู้ที่ร่วมอภิปรายและทางฝ่ายบริหารที่ชี้แจงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับในเรื่องนี้จะมีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับผมถือว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับญัตตินี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งคณะกรรมการวิสามัญผมขอถามที่ประชุมครับว่าสมควรจะให้มีคณะกรรมการวิสามัญกี่ท่านครับเชิญท่านพุทธิพัฒน์ครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพุทธิพัฒน์ธัญญาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวาครับขอเสนอให้มีคณะกรรมการวิสามัญจำนวนสิบหกท่านครับขอผู้รับรองครับ
ถ้าไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ถือว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญจำนวนสิบหกท่านนะครับ เชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเสนอชื่อครับ
ครับฝ่ายบริหารเสนอสามท่านครับหนึ่งนายแสนยากรอุ่นมีศรีสองนางสมฤดีลันสุชีพสามนางสาวภาสุรีเอี่ยมทิมครับ
เชิญท่านสมาชิกเสนอรายชื่อครับเชิญท่านพุทธิพัฒน์ครับ
ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพดังนี้ หนึ่ง นางชยาดาวิพัฒน์ภูมิประเทศ สอง นางสาวนภัสสรพระระวีพงศ์ สาม นางสาวปิยวรรณจรกา สี่ นางสาวมัทุรสเบน ห้า นายณรงค์รัศมี หก นางสาวเมธาวีทานดำรง เจ็ด นายยิ่งยงจิตเพียรธรรม แปด นายสราวุธอนันต์ชน เก้า นายเอกวินโชคประสบรวย สิบ นายสมชายเต็มไพบูลย์กุล สิบเอ็ด นายสารัตน์ม่วงสิริ สิบสอง นางสาวรัติการแก้วเกิดมี สิบสาม นายอนุภาพทามทอง ขอผู้รับรองครับ
ครับ ถ้าไม่มีผู้ใดเสนอบุคคลอื่นนะครับ ถือว่ารายชื่อที่เสนอมาทั้งหมดเป็นคณะกรรมการวิสามัญ ชุดนี้นะครับ เชิญท่านเลขาทบทวนรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพประกอบด้วย หนึ่ง นางชยาดาวิพัฒน์ภูมิประเทศ สอง นางสาวนภัสสรพระระวีพงศ์ สาม นางสาวปิยวรรณจรกา สี่ นางสาวมัทุรสเบน ห้า นายณรงค์รัศมี หก นางสาวเมธาวีทานดำรง เจ็ด นายยิ่งยงจิตเพียรธรรม แปด นายสราวุธอนันต์ชน เก้า นายเอกวินโชคประสบรวย สิบ นายสมชายเต็มไพบูลย์กุล สิบเอ็ด นายสารัตน์ม่วงสิริ สิบสอง นางสาวรัติการแก้วเกิดมี สิบสาม นายอนุภาพทานทอง สิบสี่ นายแสนยากรอุ่นมีศรี สิบห้า นางสมฤดีรันสุชีพ และ สิบหก นางสาวภาสุรีเอี่ยมทิมค่ะ
รายชื่อครบถูกต้องนะฮะที่ประชุมจะกำหนดเวลาในการศึกษาให้แล้วเสร็จภายในกี่วันครับเชิญครับท่านพุทธิพัฒน์
ครับกำหนดเวลาการศึกษาให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันครับขอผู้รับรองครับ
ผู้รองถูกต้องนะครับถ้าไม่มีผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นถือว่าที่ประชุมกำหนดเวลาในการศึกษาให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ สำหรับการนัดและเปิดประชุมคณะวิสามัญชุดแรกนะครับเป็นหน้าที่ของเลขานุการสภาที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ